ตุ๊กตาลิงนี่ โอ้ยน่ารักจังเลยเดี๋ยวไปอยู่บ้านกับฉัน ลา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  เอ๊ อ๋อวันนี้อากาศดีจังแดดก็ไม่ค่อยออก เฮ้ยออกไปเดินเล่นนอกบ้านดีกว่า เฮ้ยตุ๊กตาลิงนี่ โอ้ยน่ารักจังเลยเจ้าลิงน้อยเป็นไงบ้างลูกโอ้น่ารักอ่ะใครช่างใจร้ายทิ้งแกไว้ตรงนี้นะไม่เป็นไรเจ้าลิงเดี๋ยวไปอยู่บ้านกับฉันฉันจะดูแลนายอย่างดีเลยไปดีกว่าเข้าบ้าน เฮ้ยเจ้าลิงไปอยู่บ้านแล้วกันเย้น่ารักมากเลยแกน่ารักจังเฮ้ย ใครมันช่างทิ้งวะ อยากเห็นหน้าคนทิ้งจังเลยแกออกจะน่ารักอ่ะคนสมัยนี้มันก็ใจร้ายด้วยละสิของที่แบบไม่ค่อยได้ใช้แล้วอ่ะแทนที่จะเอาไปบริจาคหรืออะไรก็กลับทิ้งอยู่ข้างถนน แกนี่น่าสงสารนะอยู่กับเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะรับเลี้ยงนายเอง ดูดีดูดีดูดีน่ารักมากเลยลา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 
โอ้ยอี เอาซิ ไอ้ออนไอ้ไก่โอ้โห เอาซิคิดว่าเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอถ้าเน็ตไม่กากนะชนะไปแล้ว โอ้ย มาสิวะ อะไรนักหนาใส่ ยิงเหรอยิงเหรอ ยิงเหรอ ยิงอะไร บอส ไอ้บอสเดี๋ยวก็แพ้เนี่ย เป็นเห่าเหรอวะเนี่ย ไอ้บอส เล่นดูได้ทำประจูอีกล้อเลียนเหรอล้อเลียนเหรอ เอาตุ๊กตาอะไรมาเล่นเนี่ย ตุ๊กตาอะไรตุ๊กตาอะไรแพ้แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่เล่น ROV อยู่เนี่ย ล้อเลียนเหรอล้อเลียน ล้อเลียนเหรอล้อเลียนเหรอตุ๊กตาเนี่ยเอามาเล่นทำไมเนี่ยตุ๊กตาทุเรศเนี่ยยังล้อเลียนอยู่อีกใช่ไหมไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ใช่ไหม นี่ไอ้ ไม่อยู่ใช่ไหมบอล
โอ้ย โอ้ย โอ
โหด้คน
ย โอ้ย โอ้ย
ไอ้
โอ้
ไอ้
ยพี่นุคุงทำไรเดี๋ยวก่อน
ไอ้ทรพี
อะไรพี่เนี่ยเตะบอลทำไม
ก็พี่เล่นเกมอยู่อะบอลมาก่อกวนพี่ทำไมอะ พี่แพ้แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
บอสก่อกวนอะไรบอสนอนของบอสอยู่พี่นุคุง
ก็บอลมาก่อกวนไม่งั้นนะพี่ไม่แพ้หรอกพี่ไม่เคยแพ้เลยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยตอนเนี้ย
พี่มั่วเล่าพี่เล่นอ่อนเองอ่ะแล้วพี่ก็มาโทษบอสอ่ะ
เถียงอีกเถียงอีก เถียงอีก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 
โอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยไม่อยู่ด้วยเล่าโอ้ยพี่นุคุง อะไรวะเนี่ย
ไปเจอสับศอกไม่เข็ดเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน โอ้แพ้เลยอ่ะไม่เคยแพ้มาก่อนเลยเนี่ยเราอ่ะนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย